วันนี้ของมาสิมีคนขนของผ่านมาแถวนี้วะ
มันก็รู้ดีแท้บ้านเฮามีทีวีเด้
เออเสือกูแล้วนะระดับกูแล้วบ่มีพลาด ขนาดมืดฝนที่ตกกูยังรู้เลย
เก่งป่านนี้มันก็มาผู้เดียวโลดแม่งง่ายฮ้อนก็ฮ้อน
เออเสือกูแล้วนะ ป้าป้าหามึงดิ โอ้ห้าขวบเลยถ้าได้ปล้นนั่นนี่ก็สิตายแล้วบักสัตว์ ไปหามึงดิ
โอ้ลูกพี่เนาะหาแต่เรื่องยากให้เฮาเฮ็ดเนาะ
กูกูกากาว่าจักสันละ
หาเรื่องให้เฮาแต่ละมื้อแต่เว้นนี่โอ้ย
หัวหัวเตหูตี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 
ลูกพี่นี่ มันว่ายังไม่ให้เฮาย่างลัดป่าลัดดงอีกอยู่ดิ รถก็บ่ให้ขี่โอ้ยไป
มันแม่นอยู่หรอวะเชียวหมอนี่เฮานี่มันขึ้นลงแล้วสิเนาะถ้าจะลงป่านนี้มันก็บ่พากูหา ไปมันก็บ่พากูยืนตากแดดโลดโอ้ยป่านนี้เขาเห็นแล้วโอ้ย
เออมึงเสือกูแล้วนะ มึงยังหามาเบิดเนี่ยมึงเนี่ยดีสุดแล้วปัญหากูพามึงไปเผาเป้างูงูตองตายกูเชี่ยงในวันนี้
เออ
ปะพี่นะ
เดี๋ยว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 อัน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 
อันพองวะ
เศร้าผมจากบืดแน่ลูกพี่
เอาไปสั่นนั่งจักบืดก่อนกลัวเมื่อยคือกันนะว่าย่างโดนไล่อะ
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทางล่ะตันมา
บักฮาเว้ย
มันก็ไม่ได้เฮ้ย มันก็ไม่ได้มันปลดเขายังดีเสียดายเขาเลย โอ้ย
โอ้เกือบกูฆ่าดิ โดนมากเลย ไปนอนไป
มึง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 
บ่ต้องสนไปก่อนหนีก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยมันเห็นเงียวะนี่แหละ สิ่งของที่เขาต้องการ โอ้โห โอ้โหแล้วห้องด้วยแล้ว
ไปเข้าห้อง มานั่ง นี่ละหาสิแล้วรวยรวยก็จะว่ารวยจะเป็นเศรษฐีแล้วรวย
แม่งบอกมึงจะมาเปิดเลยบอกห้ามมึงมึงมาเปิดป้องก่อน
อ๋อเปิดเบิ้งไม่ยัง
มันแมนอยู่บอกมันอ่ะ ทางอย่างบ้านไทยเนี่ยก็เป็นนั่นสิฮะมันก็ไฟกับมาฮะไฟกับมาก็แป้งเย็นด้วยเนี่ย
กูว่ากูคาดเขาที่ผิดรู้ป่ะ ขอโทษหลายๆรอบหน้าบ่มีพลาดปะนี้